มา มาตาม Mornor มา
เมื่อกี้เราจ่ายข้อมูลกันก็น่ารักดีนะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยบานมาเชีย อ่ากลัวผีไม่ไล่หรือไงพวกคุณ
เมื่อกี้ที่เอาวิญญาณออกไปด้วยนี่เราจะได้กี่คะแนนอะ
ได้หนึ่งแต้ม ไม่รวมวิญญาณ
ไม่นับวิญญาณ
อ๋อ แสดงว่านั้น
โอ้
แต่ว่าแต่ว่าเอาวิญญาณออกดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวผีจะได้สามแต้มไปฟรี
ก็ไม่ต้องไม่ต้อง อ๋อ
ศาลาใหญ่
อ๋อเออว่ะ
ใช่ใช่ต้อง
เกิด
ศาลาใหญ่
ฮิวออก
สุสาน
เกิด
ศาลาใหญ่
ศาลาพระเกี้ยวครับ
สุสานมีแท่นนะเดี๋ยวลงไปเปิดด้านล่างให้
ไม่ว่าเจอสิ่งใดนานานไปก็แปรเปลี่ยน
เอ๊ะตรงนี้ก็ประตูดีกว่า
ศาลาใหญ่
สักวัน
ผีเบลนะ
เฮ้ย
เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้อง
ไง
จุกเด็กเปิดได้สองประตูแล้วก็สุสานเปิดได้สองประตู
เย้ ขอบคุณครับ
เท่านั้น
ข้างล่างมียานะ
อือหือ
ครับ
ผีเบลอยู่ข้างบนอยู่หน้าศาลาใหญ่
ขอบคุณครับ
ศาลาใหญ่เลย
ยี
โบสถ์ใหญ่
ก็คือตรงกลางอันนี้ครับ
ใช่
ไล่ใครบ้าง
ไม่มันเจอ มันผมอยู่ข้างมันผมโดดลงมาก่อน <laughs> รีบใช้ซูเปอร์ฮีโร่อย่างไว
เจอผมไงไอเวน
ก่อนเคยรั
มามา มา มา
ก เคย
มา มามา
ไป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 สุกี้เกลือหม้อสุกี้เกลื
ผูกพัน
มา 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 มามา
อ
มา มา มา
แต่ก็เกลือจริงแหละ
อยู่กับผม อยู่กับผม อยู่กับผม
อยู่ข้างบนไล่กันอยู่
โอ้ยไอเวท
เออเอ๊ะกดก่อนแล้วนะ ผีไปไปไป
ผีหายครับผีหาย
ผีตามตาม Mornor
อยู่ตามมาพี่ตาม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 
ผีตามตาม Mornor อยู่
อ้าวไอเวนเลย
ข้างบนเปิดข้างล่างเปิดกล่องเหลืองสามกล่องแล้ว
ตาม Mornor
นี่
ว
แชร์ให้หน่อย แชร์ให้หน่อีย
แชร์อะไรล่ะตามดาต้าตามดาต้าเออเดอะเฟตเต
ตาม ตามเดอะแฟต
ดาต้ากำลังพาเข้ากลางโบสถ์เออ
ยูริยูริ
กากาลินมาล่ะน้องๆผ่านไปแล้วหนึ่งที
ไปเลยไปเลยยูริเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้
ข้างล่างมีทูบสองทูบ
ครับ
มีสองทูบ
ฝากทำพิธีข้างล่างเลยครับพี่ดอก
หลงแล้ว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 
จะไปไหนตามมาตามมา ไปไหนอยู่ข้างหลัง
สวย ขอยาหน่อยครับยาอยู่ไหนข้างล่างเหรอครับ
ไปตามไปตามนิพา
เชี่ยไอเวน
ยาอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยว
เบ๊ะให้หน่อยขอบคุณ
ยาอยู่ข้างล่าง
ผมตามไป
ครับอ้าว
ไม่มีแฟลช
<laughs>
ตามยูริหน่อยยูริสวยนะ เราตามยูริแล้วงั้นตามมา
ได้
ตามมาตามนิพา
ตามผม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 
ผมจะลงไปเอายา
กดก็ไม่มีแฟลชเอาแต่ตามยูริแล้ว
ยาอยู่ที่ส่วนล่างเลยนะ
ส่วนล่าง คือข้างบนเหรอพี่
ส่วนล่างส่วนล่าง
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างล่างกลาง
ล่างกลาง
แวะ
ตรงนี้นะ
วางทูบไปแล้ววางทูบไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แวะไปทำพิธีตรงศาลาให้หน่อยเลย
ผีไม่ตามผีไม่ตามผีไม่ตามผีอยู่บนสองประตู นั่งทุบตู้อยู่เห็นมีไหม
ล่างไอ้นี่เลย ล่างสวดไอ้นี่เลย
ได้จ้า
นั่งสวดไอ้ที่ทูบเลยผมวางไว้แล้วเดี๋ยวผมเอาไอ้ตะปูไปให้
ทูดแล้วครับทูดแล้วครับ มันจะมีศาลาของครบแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมไปทำให้เดี๋ยวผมไปทำให้
ผีอยู่ตรงข้างโบสถ์นะ ยูริกำลังเล่นอยู่ข้างโบสถ์เลย
ได้ครับ ได้จ้า
ไล่ทุบตู้อยู่
เดี๋ยวผมไปทำศาลาพระเกี้ยวให้
ผีผีไปแล้วไปแล้ว
ได้จ้า
ไปแบบไม่หวนคืน
ไม่มีวันหวนคืน
ตรงบท บทเล็กมีตะปูปะ
บทเล็กไม่เป็น
ไม่รู้จ้ะ
สวัสดี
ไม่มีตะปู
สวัสดีครับ
ใครเหรอ
ผมเอง
มันมาแล้ว เออ
ให้ด็อกล่าออกเด้อผมเจ็บอยู่
เฮ้ยมันมาหา
เฮ้ย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาผม เอาผม เอาผม เอาผม
สาราเล็กมีตะปู
ได้ผมถึงศาลาพระเกี้ยวแล้ว
โอ้โห stamina อย่างน้อยเลย
สวัสดีครับ ใช่น้อยมากวันนี้คุณน้องก็ต้องเดินเข้าวัดจากที่เดินกุชชี่อะไรวะเนี่ยเปลวคนหนึ่ง
เบล กุชชี่เบล
แล้วก็เลยโดดลงด้วยความไวระเบิดซูเปอร์แมนใช่
อยู่ผมครับอยู่ผมอยู่ผม
เฮ้ยนี่ไง cooldown อย่างไวเสร็จแล้ว
นี่มันเลื่อนกลับมา
ได้ตบผีบ้างยังเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีท่านจ้า
ตกไปแล้ว
อาตาม อาตามอาตาม
สวัสดีครับทุกคน
ซันต้าเด็กอ้อบล็อก
มาซ้อนผมหน่อยครับ ผมผมกันแตกออกแล้ว
ที่ส่งเสริมเดี๋ยวเดี๋ยวยูริไปซ้อนอยู่ยูริไปซ้อนสวัสดีหน่อย
แล้วผมสวดเหรอ
สดเลยสดเลยเดี๋ยวพี่ด็อกมันมา
สวดเลย ผมกำลังสวดศาลาพระเกี้ยว
ขอบคุณครับอ้าใครปิดประตู
หน้าขาวหน้าขาว
ขอโทษ
หน้าขาวตามนิพานะ เอาตามยูริละตามยูริละ
อ่าผมไม่เจอแล้ว
ผมวิ่งออกมาก่อนผมวิ่งออกมาก่อน
สวยเข็มผมใช้ไปแล้วพี่นี่ต้องหาที่อื่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาใหม่
ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
โอ้เดี๋ยวผมไปหาใหม่ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปหา
ของของครบไหมของครบไหม
พูดเพราะเฉยเลย
ยูริผีไม่ตามยูรินะผีไม่ตามยูรินะ
ได้ครับ
มันมาผมมันมาผมผมโดดลงข้างเลิงซูเปอร์ฮีโร่
อยู่กับต้าอยู่กับต้า
ผมไปหากล่องดีกว่า
ซูเปอร์ฮีโร่
อยู่กับต้าพี่อยู่กับต้าอยู่กับต้าศาลาพระเกี้ยว ไอ้ชิบหาย
เออ ไม่ไม่อยู่ครับผมสบายดี
คนละต้าเวน
คนละต้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้ยสายสิญจน์
ยังอยู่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 
มาทำ
อ่ะผมสวนข้างล่างอยู่
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่อาไปแล้วอาไปแล้ว
เฟด
อ่ะ
หายไป
ข้างล่างอยู่
สวย
เจอใครครับ
โอเคครับสมสวย สวยมากสวย
หน้าขาวต่อ
สวย
ที่สุด
จริงๆเขาควร
ทำไม่หวั่น
สดต่อ
เฟดมาหาผมนะเนี่ย ผมอีกทีเดียวตายแล้วเนี่ย
ตามสมสวยบอ ไม่ตาม
น่าจะหาพี่นี่นะ
ผีไปสุสานนะ
โอเค
ผีไปบทกลาง
ถ้าถ้าถ้าฝีจะเฟดฝากเอาไม้เรียวตีมันหน่อยเด้อ
อยู่ข้างล่าง
ถ้ามีโอกาส
ผีเขาน้องหรือเปล่า
อยู่ข้างล่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ผีไปแล้วนะ
โอ้โห ไม่เจอยาเลยไอเวนเลย
ข้างไหนหายากเลย
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
ยาผมทิ้งไว้ที่ส่วนข้างล่างใครเอาไปยัง
ฝากซ้อนหน่อยครับ
เอาเลยครับต้าไปแล้ว
มันมาข้างล่าง
อยู่กับผมอยู่กับผม
พี่พี่ด็อกพี่ด็อกบล็อกได้ปะอยู่ใกล้อยู่ใกล้ Mornor จัดการหน่อย
ซ้อนหน่อยครับผมไม่อยากเป็นวิญญาณ
อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย Mornor โคตรโหดเล่นยังไงให้เลือดมันมิดหลอดขนาดนั้นวะนะ โคตรสิ
ไปแล้วหลุดผมไปแล้ว
ศาลาศาลาเก้าสิบแล้วให้จุดเลยไหมครับ
สาราจุดเลยสาราจุดเลยสารา
จุดเลยครับ
ได้ครับอีกประมาณห้าวิให้จุดให้ครับ
กลาง
ศาลาฝากฝากซับผมหน่อยครับผมอยู่ตรงตู้หลังศาลา
อ่ะได้
วิ่งมาซับแล้ววิ่งมาซับไปยูริวิ่งมาซับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อโอเคโอเคให้สมสวยครับ
โอเคโอเค
ผมกำลังกลับไปส่วนข้างล่าง
สดเลยสดเลยผีผีวิ่งแบบติด
ได้
เมื่อกี้ผีมันมาหาผม
ผีไล่ผมผีไล่ผมผีไล่ผม
วนไปรอบหนึ่ง
พี่พาไปประตูด้วยนะ
ได้ได้ผมผมเล่นทีละประตู
มันดักหน้าแล้วก็
อ่าเห็นละ
สิบเปอร์เซ็นต์
กำลังจะจุดครับ
มีกล้องมีกล้อง
ฝากเบ๊ะหน่อยครับขอบคุณครับ
หน้าขาวหน้าขาว
โอเคโอเค
ผีเฝ้าตู้
ข้างล่างก็เก้ายัง
หกสิบ
ข้างล่างเพิ่งสี่เปอร์เซ็นต์ได้ข่าว
ตามยูริตามยูริ
หกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ข้างล่างหกสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคตาม
แชร์หน่อย
เดี๋ยวบล็อกให้บล็อก
อยู่เลยใช่ไหมแป๊บนึงหาเข็มต่อ
โอเคบล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่งอ่าเฮียนี่ส่งตัวนี่หว่าเฮียทุกคน Mornor ไปนู่นเราไม่ไล่นะไปหา Mornor นะ
มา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 
โอ้หาอะไรล่ะ เดี๋ยวเพิ่งมา
ลงไปค่ะ
เชี่ยลั่นโทษครับ
ผีไม่ลง
สวยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ผีไปบทสองประตูนะแล้วก็หน้าขาวไปบทสองประตู
เขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผม
ยูริอยากแชร์ได้เลยนะ
แปดสิบแปดสิบ
ได้จ้า
ผมจด
ยูริแชร์เลยยูริแชร์เลย
จุดเลยนะผมจุดเลยนะ
จุดเลยครับจุดเลย
เอา
เก้าสิบ
จุดได้จุดนะครับ
เท่าไหร่พี่
ยัง
นับนับเรื่อยๆตอนนี้เขาอยู่กับผมเขาอยู่กับนุ่น
อีกนิดนึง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 ทนไว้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 
ตามยูริตามยูริ
โอเคจุดห้าสี่สามเรียบร้อย
โอเคสวยเลือดเด้งครับ
จุดให้นะ
สวย
กระทืบผี
ผีรอดแล้วผีรอดแล้ว
เจ็ดสองอยู่เจ็ดสองอยู่
ขอเงินขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยนะขอเงินหน่อย
โดนหนึ่งทีนะ
อยู่แถวไหนแล้วครับ
อยู่อยู่กลางบทกลางบทกลาง
ผีอยู่
โอเค
อาอาอาหาผม
ผีเขาน้องวะเนี่ย
โบ๊ะ
อ้าว
เปิดเกาะพี่ชาย
ระวังแผลเด้อยูริใครอะ
โบ๊ะ
ข้างล่างมีไอ้นี่สองอันเลยลูกประคำปะ
เฮ้ยเขาเลือดน่าจะใกล้หมดแล้วเขาหนีแล้วอะเขาจุกแล้วอะ
เขาแค่รอดเฉยๆเขายังเริ่มไม่หมดใกล้ไม่หมดเพราะว่าเมื่อกี้นี้โดนไม่ไหวไม่กี่อัน
เตรียมของไว้ให้แล้ว
อืมโหเจ๊
มา
น่าจะ
อยู่ข้างล่าง
น่าจะหนีไปเอาคูลดาวน์ปะสมสวย
มันเอาผม
น่าจะหนีไปเอาคูลดาว
อยู่กับพี่ด็อก
หรือไม่ก็ไปหาคนเดียวอ่ะ
ตรงไหนพี่ด็อกข้างล่างเหรอ
เราเราเราฟาร์มของไว้แถวหน้าวัดก็ได้นะ
จานด็อก
พี่ด็อกอยู่ชั้นล่างตรงล่างสุสานอะ
อยู่ข้างล่าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มา
พี่ดาวขึ้นมาบทกันได้ไหม
โอ้ยเหี้ยตรง
พี่ด็อกลากเข้าโขดกลางครับมีของคนคนรอซับเยอะเลย
เดี๋ยวต่อยให้เดี๋ยวต่อยให้ ปลาคำหนึ่งกดเกาะ
เอ
ตามพี่ด็อกตามพี่ด็อก
เราจะ
อ้าวอย่าปิด
โลโลโล
อ้าว เปิดเปิดเปิดอุ้ยเกือบ
ขอสักหมัด ขอสักหมัด
เออ
อือ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มันจะเอาผมมันจะเอาผม
รู้สึกใจใจหายใจคว่ำเลยเปิดประตูกันเล่นเลย
ไม่เอาผมอ่ะ
โอ้
โอ้ยมีเข็ม
สมสวยทีเดียวจะแตกออกนะ
เข็มอยู่นี่นะทุกคน นี่สมสวยเข็มอยู่นี่
ผมเอาผมเอาผมเอา
ไปประตูบดกลาง
อ๋อพี่ดอกเอาไปแล้ว
สมสวยละสมสวยมาสมสวยมาเอาสมสวยมาเอา
ผมมีประคำสอง
สมสวยไม่เอา
นี่นี่นี่เข็มอยู่นี่
ขี่ลงลงจากโบสถ์กลางอะลงบันไดโบสถ์กลางไปข้างล่าง
ลงล่าง ใช่ตามสมสวย
เดี๋ยวผมผูกสายสิญจน์ให้
สมสวยก็วิ่งฉีกออกมาแล้ว
ผูกสายสิญจน์ไว้กลางโบสถ์ใครจะผ่านผ่านได้นะครับ
พี่เอาผม โอ้ยโอ้ยเอ้ยไอเวน
มาเลยพี่มาเลย แต่มันเปิดเกาะอยู่นี่หว่า
แป๊บนึงมันเปิดเกาะอยู่
สวยพี่ โอเคผมบล็อก
เก้า
อ่ะเอ๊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 ะ พี่ตามไปเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันหนี cooldown มันมันหนีมันหนีมันหนี
ยังไม่หมดมีเปลี่ยนโคดา
cooldown
แต่ว่านี่เลือกกันหมดแล้ว
อยู่กับต้าอยู่กับต้าอยู่กับต้า
ตอนนี้เลือกกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเข้ากลางโบสถ์
ฉีดไหม ฉีดไหมฉีดยาไหมไม่ฉีดเหรอ
เฮ้ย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 
สมสวยฉีกไปแล้ว
สมสวยฉีดไปแล้วใช่ไหม
ฉีกไปเรียบร้อยสมสวยชนะได้ ตามมา
แจ๋ว
ผมสวยฉีดกี่เข็มแล้ว
หนึ่งเข็ม
เออ อีกเดือนหนึ่งมาบูธด้วยนะ
อืมซีโนแวคก็มา
อยู่หน้าโบสถ์กัน
เฮ้ยทำไม
เออ
เต็มเลย
ต่อยไม่โดนวะเออโดนสักที
เอาดิเออ เอามันดิเอามันดิ เออเอามันดิ อ่าปลูกอยู่ปลูกอยู่
นะ
ผีน่าจะโดนประคำทีเดียวน่าจะตาย
ไม้ไหวสาม
ไม่เดียวก็สองสามที
ผมทำสายสิญจน์ไว้กลางโบสถ์อีกหนึ่งรอบแล้ว
มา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 สิ
รอผีกดกอก่อนนะ
โบ๊ะเรียบร้อย
เออเรียบร้อย
สายสิญจน์ของฉัน
เย้
กล่าว
ส่วนสมสวย
หัวโขก
ว่า
จะหนีไปเล่นผีแล้ว
เอาวะ
เฮ้ยด่านเซียนด่านเซียนพี่ด็อก
สมสวยเราอาจจะกดมาเจอกันก็ได้นะ
ไม่ได้กันเรื่องผีได้